ไข่ก็ลง ไข่ต้มครับ
เนี่ยแช่น้ำแข็งมันจะเป็นแบบ
ตอนตอนเที่ยงเนี่ยพระเจ้าพักเที่ยงใช่ไหม
แต่หนูล้างแล้วนะ
ดินอันนั้นยังไม่ได้จะไม่ได้ให้เลยรอบ
ล้างแล้วก็เอาไปแช่ตู้ไว้
นานแล้ว
อร่อย
แค่แต่กินข้าว
เป็นช้ำมาแล้ว
เอากินสดแล้วบอกกระเจียวนี่
มันชอบอะไรเนี่ย
เอากินได้
เอากินสดได้เหรอ
ครับผม
เอาเหรอ
เจียวหวานกินได้ครับเจียวหวาน
ว้าหนูตกข่าวแล้วนี่
กินได้แอดไนลองดู
เจียวหวานเหรอ
เจียวหวานสายน้ำผึ้ง
อ่านะกระเจียวหวานใส่น้ำผึ้งนะ อร่อย
ถ้าอยากรู้ไปดูในคลิปผมนะฮะ
อืมอยากรู้ไปดูในคลิปแอนแฟมิลี่นะคะว่ากินยังไง
คลิปผมลงอยู่ครับ
โอ้มันเหมือนบัวนี่เนาะบัวหิมะเนาะ
อ่าอร่อยไหม
โอ้ก๋วยเตี๋ยวหวานเพิ่งรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวหวานมันกิน
เอาอยู่บ้านหนูก็ปลูกเหมือนกันแต่กระเจียวธรรมดา
อร่อยกว่า
อันนี้มันมันปลูกได้บ่พี่ชายปลูกอยู่บ้าน
ปลูกได้ครับ
เอาลองกินกินลองชิมดู
แซ่บอยู่เลย
เอาไปรับใคร
เนี่ยค่ะเอฟ ซี ค่ะ
เอารถพยาบาลมารับใคร
กระเจียวหวาน
อ่ะ เลยไม่ไม่ไม่แวะ
รถพยาบาลมา
นึกว่ารับนาย นึกว่ามารับนายคนนี้
บ้ายังไม่ทันได้เป็นลม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหวานอีกที รสชาติเหมือนบัวหิมะ หวานหวานเหมือนกัน
น้ำครับน้ำครับ
อืม
ยังไม่เย็น
มา
ลุงไม่ชอบน้ำเย็นมาก
ลุงบอกว่าถ้ากินน้ำเย็นมันย่ามเราอะ
ครับเย็นๆครับ
อืม
เอามันย่ามบ่
บอก
อ่าลุงไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเย็น
เออมันสิยามเราว่ากินน้ำธรรมดาดีกว่า
ถ้าโค้กแบบถ้าหมดแรงโค้กก็เย็นๆได้อยู่
อืม
กินน้ำเย็นมันย่ามเราอะ
แสดงว่าเขาย่ามแล้วก็นี่เขา
อืม <laughs>
อืมทำไมติดน้ำเย็นแล้วใช่ไหม
ติดแล้วมันไม่เย็นกินไม่ค่อยขึ้นคอเท่าไหร่
อืม
กดดิ จิกจิก
ตอนนี้ลุงจะกินต่อนปลาร้าให้ดู
จิกจิกจิก
จิกตอนประเดก
อืม
นี่ตอนประเด็ก
เอาเบิร์ตตอนเลยค่ะลุงคะ
ลงแล้วครับ
จิกพี่น้องจิกตอนประเดก
โอ้โหโอ้โหดูนะดูนะ
อือหือ
หนูว่าแล้วบอกป้าที่บ้านว่าเอาใส่ตอนปลาร้าด้วยจะได้ได้จีบ
โอ้
อืม
อืม
ถ้ามันสดจะอร่อยกว่านี้นะพี่นายตอนนี้
นั้นเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันมันมันแหล่แล้ว ข้างในมันดำๆแล้วนี่
แค่ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มันช้ำครับ
ใช่ค่ะมัน
เราเรามันจำนะ
ใช่ค่ะ ถ้ามันถ้ามันสดๆมันจะอร่อยกว่านี้อยู่
กินง่ายๆนะคะเอฟซีทุกคนเนี่ย
อืมมันจะหวาน
ค่ะ มันเก่าแล้ว
อาทิตย์หนึ่งละมั้งเราซื้อ
หลายวันแล้วนะตั้งแต่วันนู้นตั้งแต่
ประมาณอย่าง
ถ้ามันสดมันแซ่บกว่านี้เลยเนาะ
ไปเด็ดกันอ่ะ แต่ลุงพาเดิน
อืมใช่ใช่
ตรงที่เราเด็ดกินเลยอ่ะอร่อย
ไปเที่ยวอ่ะกี่วันแล้วนะ
น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ
โอ้กัดกัดเลย เจียวหน่อยสิไม่ต้องลวกก็กินเลยเนาะ
กินแบบกระต่าย
อืมนั่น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 
อ๋อลุงกินแบบกระต่าย
เปลือกเปลือก
กินแบบกระต่าย
ลุงกินแบบกระต่ายให้ดูนะคะนี่
อย่าบอกว่ากินแบบแมวนะ
อ่า
ไม่
เดี๋ยวนะครับ
แอดใจกินแบบอะไร
ลุงลุงพลอร่อยไหมครับ
นะ
แอดใจกินแบบอะไร
อร่อยไหมครับลุงพล
ฟันผมแกะไม่ไหวครับ
อ่าไม่ตอบเราเลย
มันติดเปลือกครับ
ลุงพลอร่อยไหมครับ
ลุงไปแล้ว
ฟันไม่ไปแล้ว
ลุงพล
ลุง
ลุง
อะไร
ไปแล้วค่ะ
พลอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
เอ่อลุงพลวันนี้เหนื่อยไหมครับ
เลิศ แล้วแต่พี่ชาย
ไม่เหนื่อยครับ แต่แค่ล้าครับ
อ๋อ
ลุงไปโน่นเลยเลยตีไปนั่งเอาลุง
อ๋อ
ไป
กินข้าวง่ายเลยแล้วแล้ว
เร็วๆลุงไปนั่งโน่นแล้วลุงกิน
ไปโน่นแล้วครับ
กินอันนี้ครับ
ง่าย
แล้วแล้ว
อันนี้เหลือแต่ลุงชัยนะฮะ
ใช่เหลือแต่ลุงชัยนะคะ แสดงว่าป้าไทยบ้านนี่ตำอร่อยนะคะนี่เกือบหมด
โอ
อื้มเดี๋ยวพี่ชัยพี่ชัยสู้ไม่ถอยนะเอาให้หมดถาดนะพี่ชัย
อ่านะคะ
อย่าเหลือนะ
ถ้าได้ถั่วสดๆยิ่งอร่อยเนาะพี่เนาะ
ชัยบอกว่า น่าจะไม่ไหวมั้ง
ก็คือหวาน
น่าจะไม่ไหวแล้ว ต้องหาตัวช่วย
เอาลุงไปต่อวงนั่นด้วยน่ะนะบ่แล้วด้วยนะ
นะ
อืม
ไปต่ออีกวง
มีต่อด้วย
เออลุงไปต่ออีกหนึ่งวง
กองสองครับกองสอง
โอ้
โอ
ตรงนี้มันหมดแล้ว
้
อ๋อลุงมีต่อนะคะ เอฟ ซี ทุกคน
เราก็นึกว่าอิ่มแล้วไปนั่งเล่น
มีต่อนะคะโน่นไปกินอยู่โต๊ะนู้นอีกนะคะเนี่ย
ไปต่ออีกหนึ่งวง
นู่นนะคะไปกินอยู่โต๊ะนู้นอีกนะคะ
อ่าทำตาเสย
มีต่อ
ทำตาเสย
เอาแม่ถิ่นจะตามอีกเหรอ
ไปต่ออีกหนึ่งโมง
ไปวงโน้นกินให้ครบทุกวง
ไอ้เห็นเอาอะไร เรือ ให้ข้าว
เดี๋ยว
เป็นมันถึงจะแค่
เขียวเลยเขียว
เหนียว ขอให้ลุงไม่กินไข่เก่ง
อืมพี่ชัยจัดไก่ไปแล้วหนึ่ง
จัดเต็มเลยพี่ชัย
ไงอร่อยไหม ได้อยู่นะ
อันนี้อยู่ในช่วงพักนะคะอยู่ใน
มันเข้ากันครับ
พี่ชัยว่ามันเข้ากัน
ช่วงพัก ทานข้าวกัน
กินแบบตาสวดให้ดูหน่อย
เอ็นก็กินไปแล้วนะคะส้มตำปูนะคะกับ
กินแบบตาสวดให้หน่อย
ขนมจีนนะคะ
ตาสวดตาสวด
ก็มี โรตีพิเศษทอดนะอร่อย
เอาไป
ยัดเข้าไปแล้วตาทะลักออกมาน่ะ
ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันจะออกมาหมดแล้ว
ตำก่อนนะคะตำก่อนเพื่อนนะ
มันจะแค้นเลยน่ะ
ต้องไข่แดงเลยครับตัวแพ้เลย
เตรียมน้ำไม่ทันนะ
เนี่ยยัดไข่เข้าไปลูกนึงแล้วตาทะลักเลยนะ เอาลองดู
อ
เว้ยตาบทะลัก
ืม
เต็มอยู่ครับเต็มอยู่แก้ม
อืม บรรยากาศดีนะทุกท่าน บรรยากาศค่อนข้างที่จะอำลำนะ
ทำลำคือ
เอ่อมัน มันก็ดี
บรรยากาศอำลำไปตะนอนเวน
อืม
แต่มันก็ร้อนร้อน
จะแดดก็ไม่แดด
อ่อนๆบรรยากาศตอนนี้นะคะดูนะคะ อุ่นๆลืมๆ
ยัดเข้าไป บ่ต้องเว้าหลายสำหรับพี่ใจยัด
อืม
นั่นบ่เบานุมากขนาดนี้โอ้
อิ่มแล้ว
สวัสดีครับผม
ถ้าถ้ายกมือไหว้นี่หมายถึงว่าอิ่มแล้ว
หมายถึงหมายถึงสวัสดีครับ
อิ่มแล้ว
ขอบคุณสำหรับผู้ทำอาหารให้ทานครับ
ผม
อืม
ก็สมัยเด็กๆเราก็จะประมาณนี้เนาะ
อีกมุมหนึ่งนะคะอีก
ครับ
ตามโรงเรียนนะก็เวลาจะกินข้าวก็มีอะไรนะเพลง
มุมหนึ่งนะคะหลังจากทานข้าว นะคะนี่ค่ะปู่ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะเพลงข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
อบอุ่นมากเลยนะคะเป็นภาพบรรยากาศที่
ขอบคุณข้าวทุกจานอาหารที่เรา
เป็นกันเองนะคะ
ทุกอย่างข้าว
เอา
ตั้งแต่
ทุกเม็ด
ทุกเม็ด
เรามาบุกที่
อืม
โอ้คนละเพลงกับข่อยสนะ
นี่นะคะ
บอก
นะคะเราก็ทานข้าวแบบนี้แหละค่ะ
เออของข่อยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างของมีค่า
นะคะบางทีก็นั่งบ้างบางทีก็ยืนบ้างนะคะ
จะกินทิ้งขว้าง
อืม
อะไรแบบนี้แหละ
อันเดียวกัน
เหรอ
ค่ะ อัน
เราก็
เพลง
เดียวกัน
จะทานร่วมกัน
เดียวกันบ่
ใช่ เวลาอดอยากมาข้าวถิ่นมีหมาแล้วมีอะไรเต่า
อ๋อก็ ไม่ได้ลบไม่ได้ล้าง
โอเคทุกท่านนะผมเห็นแล้วก็โอเคมากเลยนะผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูแล้วนะครับ
เคยเป็นบ่อยแล้วแหละเราต้องลบคลิป
เจมส์ถามหน่อย
ต้องลบนะมัน
ตามไปที่บอกว่าจะได้นะครับ
เป็นแบบนี้ลงไปตรงไหน
นี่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 
ผลิตภัณฑ์ที
นี่
มัน
พีทุกตัวนะครับในนามของนายโพธิชาแนลนะไลน์ออฟฟิเชียลไปดูกินแล้วพี่น้องขอบคุณเลยนะสวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะเพิ่ง วางไว้ก่อน สาวไว้ สาวกี่
มาเรื่องมาเรื่องตัว
เกือบบรอด จะใจประทัด
โอ้ มีอะไรเหรอ
นี่นะถ้าลุงไม่หิวลุงก็
นะครับเอฟ
มีอะไร
ซีขออนุญาตจบคลิปนี้
จะไม่กินข้าว
มีปัญหาเรื่องอะไร
เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ปัญหาเรื่องโทรศัพท์
โอ้ นึกว่ามีปัญหาเรื่องอะไร เป็นอะไรพื้นที่จัดเก็บ
พื้นที่ เต็ม
ลงไปตรงไหน
ข้อมูลน้อยมากโทรศัพท์ทำงานช้าลง
นั่นแหละก็ต้องลบ
ก็ลบ ลบลบคลิป
ลบคลิปนั่นแหละ
ล้างข้อมูล
อืม
อุ้ยลบหมดเลยนะ
ฮะ
หมดเลยนะเกลี้ยงเลยนะ
ของใคร
เบอร์เบอร์ผู้บงผู้บ่าว
ว้าวตายตายแล้วตายตายแล้ว
คลิปเบอร์อะไร หายหมดเลย
ประมาณทุ่มหนึ่งไม่เป็นไรค่ะพี่
เออ เสร็จเลย
ถ้าลุงพิมพ์ลบไม่หายหรอก
เสร็จเลย วิดีโอมีขนาดใหญ่ไปกว่า
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
อ่านให้ผมหน่อยดิ
น้องเฟื่อนใส่และน้องฟางกกอก
พอแล้ว
โอเคซ้ำซ้ำนั่นก็ได้แล้วจวด
อ้าว
ได้แล้วจวด
อ่าของ
คลิปนี้
จวด
ป้าถิ่นมีปัญหาอะไรอีกอ่ะ
ก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยค่ะ
ไม่มีของป้าถิ่นไม่มีปัญหา สบายมาก
สบายนี่ผมตังผมให้ป้าถิ่นอย่าง ให้เลยเนาะ
ลุงลุงไปกินต่ออยู่โต๊ะนู้นแล้ว
ให้อะไร
ตัง
นะคะ
ตังสี่ร้อยให้เลยเนาะ
ฮะ
ยังเหรอ
ย้ายไปกินต่ออยู่โต๊ะนู้นนะคะเนี่ยนี่ไง
เอาให้ตอนไหน
กินโต๊ะนี้แล้วก็ย้ายไปกินโต๊ะนู้นนะคะลุง
ว่าที่บ้าน ผมให้ตังค์แกยังว่าที่บ้านต้องบอกว่าให้แล้ว
ยัง ยัง
เป็นพยานเลย
ยังไม่ให้เป็น
อ้าว
เอ้า
พยาน
ลุงก็ไปกินอยู่นู่นแล้วคำของเรามันไม่มีข้าวเหรอเนาะ
ยังไม่ให้เหรอ
ยังไม่ให้เป็นพยานอยู่
ข้าวหมด
อืมเราก็ไปกินนู่นแล้วเนาะได้กินข้าวปั้นสองปั้นก็ยังดี
อยากฟังทำไอ้นั่นไหม อ่าเดี๋ยวจะไปถามปู่ก่อน
เดี๋ยวหั่นก็หมด
อืม
ว่าอร่อยไหม
ข้าวหมดก็หั่นก็หมด
ฝีมือป้าถินกับ
รอ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำกับข้าวนึ่ง
กับป้าไทยบ้าน
อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ค่ะฝาก
ข้าวเพราะว่า
กิน
มัน
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตำกิน
นึกว่ามี
สาววินเทจส
หมดจาน
เยอะนะ
ตอรี่ด้วยค่ะ
เลยแล้วผมกิน